อยากจะลบผงเลือกกระดานชนวนอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับศิลปะพระเวทอีกครั้งนะครับ ก็ผ่านพ้นงานบูชาครูประจำปีกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ทุกคนมักจะเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของการผูกขวัญกระดานชนวนลบผงนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับที่เดินทางมานักเรียนหรือศิษยานุศิษย์ทั้งหมดเนี่ยนะที่เขาเรียนลบผงเนี่ยเขาก็มักจะถือกระดานมากระดานใหม่ที่เขาไปซื้อมาเนี่ยนะครับหรือทำมาเนี่ยก็จะให้ผูกขวัญกระดานทั้ง 4 ด้าน อันนี้คือเป็นประเพณีปฏิบัติแล้วก็เป็นธรรมเนียมนะก็จะเห็นกันในงานไหว้ครูของศิลปะพระเวทเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมนี้นะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะหลายคนนะทั้งนักเรียนเองก็ถามในห้องเรียนก็ถาม หรือแฟนเพจที่สนใจในการลบผงนะก็ถามมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขาจะไปหากระดานเนี่ยในการลบผงเนี่ยหรือกระดานโหนนะครับหรือกระดานชนวนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอ๊ะมีวิธีเลือกยังไงบ้างแล้วกระดานเนี่ยมันหาซื้อได้ที่ไหน หรือถ้าเกิดจะทำเองทำยังไงนะคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีคำตอบให้นะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเราเนี่ยนะเปิดลบผงมานะไม่ว่าจะเป็นคอร์สลบผงปฐมังนะลบผงตรีนิสิงเหนะหรือการถ่ายทำศิลปะพระเวทเนี่ยในแต่ละตอนเนี่ยผมมักจะใช้กระดานชนวนนะแม้ว่านะผู้ชมหลายคนบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นไวท์บอร์ดได้ไหมอะ ขัดใจจริงๆเลยอะโอ้ไม่ชัดเลย แต่ผมก็ยังคงอนุรักษ์ใช้กระดานชนวน กระดานโหนเนี่ยเขียนยันให้ท่านเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะอนุรักษ์นะในเรื่องของการเขียนยันเนี่ยบนกระดานชนวนหรือแผ่นชนวนเนี่ยให้มันดูเป็นเอกลักษณ์ไทยด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้เห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยในการเขียนยันนะครับแบบโบราณเนี่ยที่เขาทำลบผงกันเนี่ยนะเขาทำยังไงนะ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะเวทเนี่ยเกือบทุกตอนเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอุปกรณ์ส่วนใหญ่นะถ้าตามประวัติแล้วเนี่ยกระดานโหนหรือกระดานลบผงหรือกระดานชนวนที่เราเรียกกันเนี่ยนะมันมีการใช้นะในประเทศไทยเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาหรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปนะครับแล้วกิจกรรมเนี่ยนะครับที่เขาใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ในเรื่องของโหราศาสตร์ เพราะว่าพญาโหราธิบดีเนี่ยท่านก็จะต้องมีการวางพวกลัคนาต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดใครชมเรื่องของฤกษ์ดาวโจรของผมเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามันจะมีเขาเรียกว่าการวางลัคนาดวงเกิดนะครับหรือการดูดวงนะหรือดูจรหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยณเวลาเนี้ยของบ้านเมืองเป็นอย่างไรนะก็จะมีการใช้กระดานนะกระดานเนี่ยนะครับในไทยเนี่ยนะที่ผมสืบหามาได้เนี่ยนะครับแล้วเป็นกระดานที่ผมใฝ่ฝันชนิดแรกนะครับก็คือกระดานที่ทำมาจากมะละกออ้าวสงสัยอ้าวมะละกอที่เรากินกับส้มตำหรือเปล่าไม่ใช่ตรงนั้นนะ เรื่องกระดานมะละกอเนี่ยผมมีเรื่องเล่าคือกระดานมะละกอเนี่ยสมัยคนโบราณเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้เขาจะเอาตัดต้นมะละกอนะครับบางทีก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะครับไปดามเลยไปดามท่อนที่เราจะมาทำเป็นมะละกอนะครับแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยพอดามปั๊บเนี่ยต้นมะละกอมันจะไม่โตอีก ก็ไปตัดท่อนนี้มานะท่อนของต้นมะละกอมาเสร็จปั๊บก็ปล่อยมะละกอเนี่ยให้เน่าเสียนะครับให้เน่าให้ยุ่ยแล้วเขาจะทำการตีกรอบไอตัว ใยมะละกอเนี่ยที่มันเป็นเส้นใยนะครับเป็นกรอบเหมือนกรอบกระดานกรอบรูปนี่แหละแล้วก็จะเอาสมุรักนะครับเอาสมุรักเนี่ยก็คือการเอาขี้รักผสมกับใบตองแห้งที่เผาไฟเป็นเขม่าเนี่ยผสมยีกันแล้วก็ทำการรีดบนไอ้ตัวที่มันเป็นเส้นใยของต้นมะละกอเนี่ยแล้วก็รีดให้มันซึมเข้าไปในใยนะครับมันทำยากมากเลยถามว่าทำไมผมถึงทราบนะคือผมเนี่ยเคยไปเรียนลบผงแล้วถามหลวงพ่อซึ่งแกเป็นคนเก่านะแกก็มีกระดานมะละกอเนี่ยนะกระดานมะละกอเนี่ยอย่างกระดานอันนี้นะที่ผมซื้อจากร้านกระดานดวงดีเนี่ยนะเขาก็จะเอากระดานมะละกอเนี่ยนะครับลบผงก็เลยถามหลวงพ่อทำยังไงหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันก็ทำไม่ยากหรอกก็คือต้องหาต้นมะละกอมาแล้วทำอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะปล่อยให้มันเน่าให้อะไรสมุรักเราก็มีความพยายามนะอยากจะได้ไปเรียนลบผงเนี่ยอยากจะได้กระดานมะละกอนะที่ความฝันแล้วก็สมัยก่อนนะมันไม่ได้มีร้านที่ขายนะหรือจำหน่ายเนี่ยเหมือนร้านดวงดีอย่างเงี้ยนะปรากฏว่ามันเหมือนกับเราเข้าข้างตัวเองนะเดินไปที่พักนะครับมันมีต้นมะละกอเนี่ยล้มขวางทางตายอยู่เราก็เลยโอ้โหดีใจมากไปบอกให้กับคนงานแถวนั้นนะเขาช่วยตัดให้นะเขาก็ตัดมาให้เราเราก็รอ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 แล้วรอเราจนมันเป็นใยอย่างที่ผมบอกแล้วผมก็ทำการให้คนงานเนี่ยเขาช่วยเอาเหล็กเนี่ยทาบไว้เพื่อดามไม่ให้มันงอไงส่วนใหญ่มันจะงอนะไอกระดานมะละกอเนี่ยมันพอมันเป็นเส้นใยยังไม่ประกอบเป็นกระดานมันจะงอปรากฏว่าพอมันจะได้ที่แล้วนะครับไม่รู้ว่า เหตุใดนะมันหายไปครับมันหายไปนะอาจจะเป็นหนึ่งแม่บ้านเขาคงคิดว่าเป็นขยะหรือเปล่าหวังดีไงหวังดีก็เลยอาจจะไปทิ้งให้หรืออาจจะแบบคนอาจจะรู้แล้วไปทำหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบแต่สมัยก่อนคนเรียนพวกนี้มันก็ไม่มีไม่มากหรอกนะแถวบ้านพักอ่ะพนักงานนะฮะก็เลยเลิกล้มเลยนะครับปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจึงคิดว่าถ้าเกิดรอกระดานมะละกอเนี่ยชาตินี้คงไม่ได้ลบผงนะ <laughs> ก็เลยไปถามหลวงพ่ออีกบอกว่าถ้าเกิดผมทำกระดานมะละกอไม่สำเร็จผมจะใช้กระดานอะไรหลวงพ่อก็บอกว่าก็ไปเอาไม้อัดเนี่ยไปซื้อไม้หรือแผ่นไม้แล้วก็ได้แล้วก็ขัดนะครับขัดเนี่ยนะครับประมาณ3ทีเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นี่คือกระดานแรกในชีวิตของผมนะอันนี้ทำเองนะจากไม้อัดนะครับขัดเนี่ยนะครับ3ครั้งนะครับด้วยกระดาษทรายอย่างละเอียดนะ3ครั้งพอขัด3ครั้งนะครับก็เอาสีดำด้านทาอันนี้ผมเอาเขียวด้านนะอันนี้ดำด้านเอามาทานะครับและก็ตาก3แดดนะครับอันนี้ก็ลบได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นการทำด้วยตัวเองนะแต่ข้อเสียของกระดานไม้มันมีอย่างนี้กระดานไม้เนี่ยมันลอกง่ายท่านต้องหมั่นในการทามันบ่อยๆนะครับแต่ feeling เนี่ยนะครับในการเขียนกระดานไม้เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับพวกกระดานมะกอเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะผมเขียน test ให้ดูเนี่ยประมาณนี้นะเขียนตัวนะสักตัวนึงก็ได้ เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับมันก็จะแบบไม่ค่อยเสมอกันไม่ว่าคุณจะขัดมันเรียบยังไงมันก็ไม่เสมอกันแล้วเสียงมันจะค่อนข้างมีแรงเสียดสีค่อนข้างเยอะนะแต่บางทีเนี่ยพอสีมันเริ่มหมดไปเนี่ยคุณก็ต้องทามันใหม่แล้วตากใหม่อีกทีนี่คือข้อเสียของกระดานไม้นะที่เราทำเองนะครับสีมันจะลอกเยอะนะทีนี้เนี่ยถ้าเป็น กระดานที่ผมชอบอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือกระดานที่หินชนวนแต่หินชนวนเชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้เมืองนอกในศตวรรษที่ 14-15 เนี่ยเขาก็มีใช้นะแต่เขาไม่ได้ใช้ลบผงเหมือนประเทศเราเขาใช้ในการเขียนนั่นแหละเพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับในเวลานั้นนะครับมันในช่วงที่ว่ากระดาษเนี่ยมันยังผลิตไม่ได้มากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยของกระดาษเนี่ยมันแพงเขาจึงให้เด็กๆที่เรียนนะไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีฝรั่งเศสนะครับหรืออังกฤษหรือเวลส์เนี่ยนะครับคือเขาใช้นะเขาใช้กระดานในการเรียนนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจแต่เป็นหินชนวนนะครับซึ่งไอหินชนวนเนี่ยมันก็คือหินแปรชนิดหนึ่งแหละแล้วก็ทำให้มันเรียบนะครับกระดานหินชนวนก็คือกระดานที่ผมสาธิตในทุกตอนท่านเห็นแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยผมจะลองเขียนนะครับคาถาหรือยันต่างๆเทียบกันนะครับว่ากระดานไม้กระดานมะละกอนะครับแล้วก็กระดานหินชนวนเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ต่างๆในวิชาการลบผงนะครับจงมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้ความสุขความเจริญหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลก็ขอให้ไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุ สำหรับกระดานที่ผมจะสาธิตชนิดแรกเนี่ยคือกระดานมะละกอนะครับก็ได้สมใจจริงๆนะเพราะว่าไม่ต้องทำเองนะครับ <laughs> ไม่ต้องมีใครมาจิกไปด้วยนะเพราะไปซื้อจากร้านกระดานดวงดีมานะครับซึ่งใครสนใจก็ลองไปซื้อติดต่อได้นะหลายๆคนที่มาเรียนกับผมผมก็แนะนำไปร้านนั้นแหละเพราะว่าเขาก็ผลิตกระดานมะละกอค่อนข้างต่อเนื่องมาตลอดเนาะแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะทีนี้มาถึงกระดานมะละกอนิดนึงนะครับถามว่าทำไมกระดานมะละกอมีเสน่ห์ตรงไหนนะครับหนึ่งเบา เวลาท่านพกออกไปเนี่ยทำพิธีต่างๆอะไรนอกสถานที่เนี่ยท่านจะพกง่ายมากเพราะเบาน้ำหนักเบานี่คือความมีเสน่ห์ของเขานะแต่นะครับอีกเสน่ห์หนึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนพวกคาถาหรือยันให้ท่านดูนะว่าเสน่ห์ของกระดานมะละกอเนี่ยมีอะไรอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ ก็เปรียบเสมือนว่าเราไหว้ครูเนาะ เราก็จะมีการเขียนคาถานะครับ นะ โมนะครับ พุทธ ทา ยะ สิทธัง ประมาณนี้นะครับเราก็จะมีเขียนนะโมพุทธยะสิทธังทีนี้เวลาเราลบนะเราลบ เห็นไหมฮะ เวลาเราลบเนี่ยความมีเสน่ห์ของกระดานมะละกอเนี่ยนะครับเนื่องจากใยนะครับแล้วก็สมุลักมาเนี่ยเวลาเราลบเนี่ยนะครับ พวกผงต่างๆเนี่ยมันจะซึมไปในกระดานนี่ความมีเสน่ห์ของเขานะอย่างเวลาเราท่องมนต์คาถาใดๆเนี่ยนะเราไม่ลบเป็นผงเนี่ยมันก็จะซึมซับในกระดานแต่ถ้าเกิดเราจะกวาดเป็นผงก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ลบเป็นผงเนี่ยผงต่างๆเนี่ยคาถาต่างๆในความเชื่อเนี่ยมันก็จะอยู่บนกระดานนะทีนี้ผมเขียนสมมุติผมเขียนเป็นยันแล้วกัน นะ กาโรโหติสัมภโวนะผมไม่เรียกสูตรนะครับเพราะ EP นี้เราจะโชว์กระดานนะ โมนะครับ กาโรโหติสัมภโวนะสำเร็จเป็นโมนะครับ พุทธกาโรโหติสัมภโวสำเร็จเป็นพุทธนะ ทา กาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นทา ยะ กาโรโหติมันก็เกิดเป็นยะนะครับ ปัญจพุทธานามามิหังนี่ กระดานมะละกอนะครับเวลาเรากวาดผงเห็นไหม ดูเสียงดูอะไรเนี่ยเห็นไหมเวลาสัมผัสดินสอเนี่ยมันจะนุ่มนะที่ผมสังเกตดูคือมันจะนุ่มมันจะนุ่มมันจะนุ่มแล้วกวาดอะไรพวกนี้มันก็จะกวาดง่ายนะนี่คือในตัวของกระดานมะละกอที่ความคลาสสิกอะนะครับที่เขามีเนี่ยผงก็จะได้ประมาณนี้นะส่วนผงอื่นๆเนี่ยเราก็เนี่ยเห็นไหมทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับมันก็จะซึมไปกับตัวช่องว่างนะฮะช่องว่างของกระดานซึ่งมันเป็นซี่ของมันอยู่แล้วแม้แต่สมุลักต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหลือช่องว่างในการที่มันจะซึมเข้าไปเห็นไหมฮะอันนี้มันก็จะเก็บในตัวกระดานแล้วก็จะเก็บผงไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเทสกระดานที่เป็นไม้บ้างกระดานไม้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะกระดานไม้เนี่ยดีทีเดียวเลยล่ะนะแต่ว่าคุณต้องขยันนะครับคุณต้องขยันในการเวลาที่มันถลอกมันอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้นะครับเป็นกระดานไม้นะ อันเดียวกับที่ผมยกตัวอย่างให้ดูแหละนะครับเห็นไหมครับว่า ผมใช้มานานเห็นไหมท่านเห็นสีไหมมันจะลอกนะแต่ถามว่าประหยัดไหมทำเองได้ไหมทำเองได้นะแต่ท่านต้องขยันนะเพราะว่าเวลาใช้นานๆมันจะมีรอยถลอกนะครับนี่ผมจะสาธิตนะเขียนนะสักหนึ่งนะเนี่ยนะให้ท่านดูนะครับเอาอันนี้กันนะพ่อไตรภพแล้วกันเราไม่ได้เขียนนะพ่อไตรภพเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม พอเราเขียนนะเนี่ยพ่อไตรภพปั๊บเนี่ย นะ มันก็จะขรุขระนิดนึงนะถ้าสมมุติฝีมือในการขัดกระดานด้วยตัวเราเองเนี่ยมันไม่ดีพอเห็นไหม มันก็จะแบบขรุขระอย่างนี้แหละคือฝีมือเนี่ยในการทำกระดานไม้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มือเที่ยงพอสมควรและขัดเนี่ยต้องอดทนขัดซะหน่อยนะเพราะว่าพอมันไม่เสมอกันมันก็จะเป็นประมาณนี้และเสี้ยนไม้มันมีเสี้ยนไม้อยู่นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการเขียนกระดานไม้นะครับทำให้ดีมันทำได้นะแต่ต้องฝีมือต้องมีความอดทนกับมันหน่อยนะครับนี่กระดานชนิดต่อมานะครับอีกหนึ่งกระดานนะครับท่านก็คงจะคุ้นชินกับมันนะครับ ก็คือกระดานชนวนนะครับ กระดานชนวนนะผมก็เขียนยันไว้แล้วนะอันนี้เป็นยันของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับกระดานชนวนเนี่ยผมก็ชอบนะเพราะว่า1เวลาเขียนเนี่ยเวลาเขียนสัมผัสเนี่ยนะครับก็จะเขียน1ก็คือลบง่ายเห็นไหมเนี่ยกระดานชนวนนี้จะก็ถือว่าเป็นกระดานที่1ในใจผมอีกกระดานประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับจริงๆนะให้จัดลำดับเนี่ยผมชอบกระดานชนวนที่สุดนะแต่ถ้าเกิดท่านใช้กระดานหินชนวนเนี่ยนะท่านต้องถืออย่างระมัดระวังนะครับ1น้ำหนักเนี่ยเขามีน้ำหนักสูงกว่ากระดานมะละกอและกระดานไม้นะแล้วเวลาเขาหล่นเนี่ยมันจะตกแตกได้นะนี่คือข้อเสียของกระดานชนวนนะครับแต่ถามว่าสำหรับผมเนี่ยผมชอบกระดานชนวนที่เป็นหินนะแต่ก็ต้องลบเฉพาะในบ้านนี่แหละนะจะถือไปประกอบพิธีอะไรมันก็ยากนะนี่คือความแตกต่างของกระดานหินชนวนนะสำหรับยันหลวงพ่อทองสุขนะครับ ออกไปแล้วเมื่อวานนะครับถ้าใครยังไม่ดูนะรีบไปดูนะครับแกะยันดีเกจิดังนะโดยดร.วุฒินะครับนะเขียนยันนี้ให้ดูนะครับลองไปดูนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะ ผมก็ได้สรุปข้อดีนะครับในกระดานแต่ละประเภทให้กับคนที่ยังไม่มีกระดานนะในการใช้งานในการลบผงให้แล้วเสร็จนะครับในแต่ละประเภทก็ขอให้เลือกนะครับเอากระดานที่ถูกจริตกับท่านนะครับหรือนะครับใครอยากจะลองทำก็ลองทำตามวิธีที่ผมบอกได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะไปซื้อก็แหล่งที่มาต่างๆผมแนะนำให้แล้วนะครับก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีกระดานอยู่แล้วเนี่ยนะลองมาคอมเมนต์กันหน่อยซิว่ากระดานนะครับที่ท่านใช้เนี่ยนะแต่ละประเภทที่ผมบอกนะครับใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับใช้แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกระดานใช้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับผม